สวัสดีครับ คาร์ไบโปรดักต์นะครับ วันนี้จะรีวิวอีกคันหนึ่งนะครับ อันนี้มาดูหุ้มเบาะแบบสวมนะครับ สีแดงสดๆนานสำหรับรถ Vios ปี สองพันสิบห้า นี่ครับ สวมทับไปแล้วเป็นอย่างนี้ฮะ สวมทับของเดิมนะฮะของเดิมเนี่ยเป็นสีครีมข้างใน นะฮะดูนะฮะเนี่ยผมถ่ายพวงมาลัยกับนี่ให้ดูนะฮะรถรุ่นนี้เดิมๆเนี่ยข้างล่างเนี่ยจะเบาะจะเป็นสีครีมปี สองพันสิบห้า นะครับบางคันก็เป็นสีดำแล้วแต่แต่คันนี้เบื่อสีครีม นะฮะต้องการภายในสีแดงสดนี่ทางร้านจัดให้เป็นอย่างนี้เลยครับ สวมนะครับสวมคือสวมทับไม่เสียเบาะเดิมแต่ทางร้านเนี่ยตัดตรงรุ่น นะครับการทำเบาะมีสองแบบนะครับแบบสวมทับกับแบบลอกของเดิมถ้าลอกของเดิมกลับคืนอย่างเดิมไม่ได้ก็จะเสียรถไปเลยนะครับบางคนไปใส่ปุ๊บก็จะปริแตกอย่างเงี้ยนะฮะถ้าทำงานเกรดต่ำแต่ถ้าเป็นงานสวมไม่เสียเบาะเดิมไม่ต้องทิ้งรถไม่ต้องเสียเวลางานออกมานี่ใกล้เคียงของเดิมมากนะครับนี่ฮะผมถ่ายให้ดู นี่นะครับ อ่า สีแดงสดสลับดำนะครับรถ Vios ปี สองพันสิบห้า สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะฮะรูปทรงก็จะคล้ายๆกันเหมือนกันนะครับผิดบ้างก็ แล้วแต่ออปชั่นนะครับแต่ตัวนี้ก็จะเป็นภายในสีครีมบางรุ่นก็เป็นภายในสีดำนะครับนี่ข้างหลังนะครับ นี่สวมทับของเดิมนะไม่เสียเบาะเดิมด้านหลังก็ทำกระเป๋าสองข้างซ้ายขวานี่นะครับหนังเราใช้หนาหนึ่งมิลเต็มประกบฟองน้ำห้ามิลแล้วความเหนียวความทนอยู่ที่ผ้าทีคอร์ดข้างหลังนี่นะครับมานี่ผ้าทีคอร์ดนี่นี่ที่ผมปลายนิ้วผมเนี่ยนะครับ แล้วด้ายที่ใช้เนี่ยเราใช้ด้ายไนลอนในการเย็บฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องการปริแตกนะครับเรารับประกันการปริแตกให้ถึงสามปีเลยนะครับ อันนี้มาพร้อมกับปูพื้นนะฮะ ตัว ห้าดี หกดี แล้วแต่เรียกนะครับแต่ของเราใช้งานเกรดตัวหนา สิบสาม มิล นะตัวหนา สิบสาม มิลมีซับฟองน้ำนะฮะแล้วก็มี เอ็กซ์ พี อี นะทำให้ soft นะครับ เนี่ยทำให้มัน soft ขึ้นนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะฮะถ้าเราใช้ตัว เอ็กซ์ พี อี ทั้งหมดก็ตรงนี้ก็จะแข็งเวลาใช้ไปปุ๊บก็มันจะล่อนออกมานะครับแต่ถ้าเป็นฟองน้ำนี่ soft แล้วก็มี เอ็กซ์ พี อี รองกันน้ำข้างล่างอีกข้างหนึ่งอีกชั้นหนึ่งนะครับนี่ นะฮะ ผมมาถ่ายให้ดูอีกข้างหนึ่งนะฮะจะได้ดูว่าอ๋องานของคาร์ไบนี่มันไม่หลอกตานะงานจริงๆไม่ได้มีการตัดแต่งรูปให้สวยไม่ใช่นะครับงานเราดิบๆออกมาอย่างนี้แล้วก็ถ่ายกันกันให้เห็นชัดๆเลยนะครับ ปูพื้นนี่นะฮะสำหรับรุ่นนี้ก็ขึ้นข้างมาให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับชอบสีไหนมาที่ร้านลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะฮะซอยย่อยซอยเก้านะครับรอรับกันได้เลยเราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนี่ครับ นะฮะ มีเย็บกันอยู่ที่นี่นะฮะแล้วก็ลานจอดรถสะดวกสบายนะครับมีห้องรับรองลูกค้าให้เบ็ดเสร็จนะครับ สนใจติดต่อก็ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ดศูนย์เก้า เก้าเก้าหกศูนย์ นะครับ ศูนย์เก้าหนึ่ง เจ็ดศูนย์เก้า เก้าเก้าหกศูนย์ เป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์เป็นทั้ง ไอ ดี ไลน์ มีบริการทุกรุ่นนะครับ ที่เราสามารถทำได้นะครับ มาที่ร้านนี่ เราก็จะจัดการให้ท่านนะครับนะ ถ้าบางรุ่นเราไม่สามารถทำได้มันก็เป็นตามกลไกของพวกกลุ่มรถเองนะครับ แต่ถ้ารถตัวทั่วไปรถตลาดทั่วไปนี่มาได้เลยนะครับ ขอบคุณลูกค้านะฮะที่ให้ถ่ายวิดีโอนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ